8 ถังพ่อ9เกียน 8 ถังพ่อ9เกียน
อ๋อ ได้ราคาป่ะ
5
โอ้7,500เอาเหอะข่าวเนี้ยโอ้โห
ความชื้น28
ความชื้น28
7,500
7,500ที่ครับที่ โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลย นี่เราเอามอไซค์มาทีหลังกับช่างตีครับออก2คันสนทนา17 หรือ 18 ไร่อะไรครับแปลงนี้ออกจนบ่ายแล้วครับ ฝนเพิ่งเปิด ก็ไปธุระอื่นมาก่อนแล้วเราก็ตามเขามา ได้เป็นอุ้มไปแล้วนะ นี่ครับ เกี่ยวกับเต็งทุ่งเลยท่านาวันเนี้ย ข้าว ฝนตกทุกวันเลยครับเมื่อคืนก็ตกหนักด้วยครับเมื่อคืน เบอร์20นะครับ ของพวกเบอร์20เม็ดอ้วนตัด เม็ดน้อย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  เราพร้อมโปรแล้วได้ไปกี่อุ้มแล้วได้เลยอุ้มเดียว
ได้โอมเดียวกากบาทแตก
อ้าวกระบะตัวไหน
ลงใต้โน่น
ปั่นปั๊มมาเหรอ อ้าว
มานี่ไม่ได้โอมเลย
เบอร์20ครับผม
ฮะ คนไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยว เป็นข้าวนาหวานนะครับ หนา ยาล่างดีครับหนา ถ้าได้อย่างนี้หมดนะไล่ละเกียนเลยอ่ะ สองอันเนี้ยพอได้เนาะ
มีสามอันเนี่ยเดียว
สามอันที่ดีนะ แต่ล่างอะดีจังเลยนะ ดูปึ๊บเลยอ่ะ
ที่เหลืองๆเนี่ยดี
เลยบอกว่าที่เหลืองๆก็ดีเดี๋ยวดูไหล เกียนบนแล้วลกหญ้าเลยเขียวจัดเลย ไหลกกเลย เราบอกเต็มแล้วครับอุ้มที่สองนะฮะ ดูไหลครับโอ้โห ตรงเนี้ยดีไหลเป็นน้ำเลย แปลงที่ผมทำไว้ก็ได้8 วันแล้ววันนี้ เดี๋ยวสัก10 กว่าวันให้ติดตัวดีๆก่อนเดี๋ยวจะไปหว่านปุ๋ยแล้วครับเนี่ยเบอร์20เหมือนกัน มันเข้าเบาแหละ ส่วนตัวทำเข้าเบาไม่ขึ้นแต่ต้องลองหน่อย ไหล เม็ดเขาดกครับ เป็นปึกเป็นปุ้มมาเลยข้าวมาเนี่ย แล้วไม่ค่อยขี้โรคนะ ไหลดีจังเลย นะครับ โอ้จับพร้อมเกี่ยวแป๊บเดียวเป็นเกียร์ไปแล้ว <laughs> ที่ผมเข้าตา เทกลางครับเทหัวเทหัว เต็มแล้วครับ ดูครับ
ถามข้างนี้
ข่าวพร้อมโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยเอาไป4 อุ้มครับได้3 อุ้มแล้วเดี๋ยวเทอุ้มแกไปขายก่อน ตรงนู้นเกี่ยวอันนึงแล้วนี่เขียวเกี่ยวไม่ได้ต้องไปเกี่ยวนะครับเพราะว่ามีน้ำด้วยนะเนี่ยน้ำมัน อืดยันมาจากตรงนั้น อ๋อรถไฟมา เก่าเฟ้ยเลย
ข้าวน้ำข้าว
นี่ครับ น้ำครึ่งแท็กครับตอนนี้ น้ำยันครับพันล่างอ่ะ นี่ครับพี่ นะครับ น้ำยันครับปล่อยไม่ออก
สาวเบ็ดสัก100 คันนะ
ฮะ
สาวเบ็ดทิ้งไว้สัก100 คัน
ไว้ปักเป็ดเนี่ย
ออกหา
ดูครับ ลงมาช่วยเราลงมาช่วยเกี่ยวสองคันนะครับตอนนี้ เนี่ย แกแบะเลย เดินช้ากันนี้หน่อยน้ำมันนาบข้าวจะถึงรวงข้าว ลูกกระลอกไงข้าวต้นมันสั้น แหละไปขนาดนี้แหละ เราจะเหยียบน้ำ ไปเป็นระลอกหน้าข้าวนะ ลอยแล้วนามา ข้าวก็ไม่เปียกครับเพราะเราไม่ได้กินน้ำ ไปเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน เริ่มเกี่ยวสูงนิดหน่อยเนี่ยเกี่ยวเด็ดรวงเลย
เมื่อกี้ไม่ได้ข้ามนะมันลาก
ไปเลย เด็ดรวงไป
เก็บให้เขาหน่อย
เดี๋ยวจะเก็บน้ำไปด้วยดิหรือนานไป <laughs> ต่อติดน้ำเลยน่ะ
ไม่เหยียบ
ต้นสั้นแล้ว เลียๆเลยเล็มๆเล็มๆนะ นี่เราเกี่ยวตากใบลอยแล้วนะที่น้ำเขาเราลอกไปเนี่ยโดนโคนข้าวแล้วชื้นนะครับ ปลาข้าวไป นี่ครับเดี๋ยวจอดรอ นี่เราเกี่ยวเต็มกันแล้ว เดี๋ยวรอฟังราคานะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่
เดินน้ำมันเป่า
เดี๋ยวนะทีนี้ว่าไปขาย
3,000
อย่างน้อยก็8เกียนเมื่อกี้นะ4อุ้มอ่ะ8กว่า8 9 10 11 12 <coughs> แต่เกี่ยวไม่หมดนะครับอันนู้นเขียวแล้วก็อันหัวเนี่ยเขียวยังไม่เกี่ยว เหลือกระทงเดียว ยังไงรอฟังราคา
ต่อไหมน่ะ
ฮะ
ไปต่อใครอีกเปล่า
ไปเก็บงานหน่อยเดี๋ยว
ใครมีใครเอา
ไม่รู้ดิ บ่ายแล้วด้วย มาแล้วครับ
ไม่มีน้องว่าไม่มี
ถามดูว่า
ไม่ได้กระดูกที่เกี่ยวปุโนนโนนปุโนนแต่ปุนี้เหรอมีเหรอ
เนี่ยก็ได้ เก็บงานหน่อยเดียวว่ามีหน่อยมีแต่ไม่หน่อยครับตอนหน่อยเขาต้องเอาไม่เอารถแล้ว
มีที่เหลือนะ เฮ้ยทำไมต้องใช้เกี๊ยวเกี่ยวอะ แม่ดีนะกินข้าวแล้ว ข้าวเลยเขาเกี่ยวเนี่ยมีอันนี้ลกหญ้านะเขียวๆที่แรกเขาว่าจะไม่เกี่ยวเลยเขาบอกเขาเกี่ยวรับหูรับตาไปแล้วเขาจะฉีดยามัน พวกดินพวกฉลางอะไรของเขานี่แหละครับ
ประมาณ9 ปีหรือไงไม่แน่ใจ
เก้าเกียน92เหลือ4อุ้มอ่ะ
สี่หุ้มมานะ9 เกียร์ 92 อ่ะ
โอ้โหน้ำหนักดีวะ เม็ดมันน้อยอ่ะ โอ้โหเอาเรื่อง ไม่น่าถึง
เนี่ย
สุดยอดเลย
ขาด8 ถังพอกะอะไร 9 8 ถังพอ9 เกียน 8 ถังพอ9 เกียน
อ๋อ ได้ราคาป่ะ
5
โอ้75เอาเหอะข่าวเนี้ยโอ้โห
ความชื้น28
ความชื้น28
7,500
7,500ถึงว่าเขาฟังเขาทำผิดมั้งก็ถือว่า9เกียนขาดหน่อยเดียวก็ถือว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคอะดี โอ้ยเนี่ยครับ ยาทั้งนั้น อันนี้อันดอน เนี่ย อ๋อที่พี่เขาตัดไปหน่อยนึงไง โอ้โหไอ้ข้าวเหลืองอยู่ครับแต่ให้ดูแต่รวงข้าวโอเคอยู่แต่ที่ดูเขียวเนี่ยโอ้โหดินหญ้าบานไปหมดเลย 9 10 11 12 13 13 เกียน14 เกียนยังไม่หมดครับ อันนู้นน่าจะได้อีกสักเกียนหนึ่งอันปลาย15 เกียน18 ไร่18 ไร่ ก็โอเคนะ เขาบอกว่าได้ขนาดนี้พี่ก็ดีใจแล้วว่ากันนะ เนี่ยครับพี่ต้อย แต่ข้าวเนี่ยมันเกินไร่เกินนาจริงนะครับข้าวเบอร์20นะหอมพวงเบอร์20นะ อยากก็จะดีข้าวนะขอให้เตียนเถอะไม่มีหญ้าให้ออกได้อะไรได้ไม่กระทบอะไรนะ ไร่ละเกียนนี่เนียนๆเลยนะข้าวพวกนี้ เพราะว่าเม็ดเขาดกมากแล้วน้ำหนักเขาก็ดีด้วยแต่ราคาถูกหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรอะ ได้เรือนเกียนดีครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตะลือเอาไอ้ที่เขียวเขียวฟางเขียวปีเขียวพิยามาเทครับ แล้วเตยเกี่ยวอยู่คู่กันตรงนี้แกบอกแกเกี่ยว3 วันแล้วนะแปลงเนี้ย ฝนตกทุกวันก่อนหน้าเนี้ย โอ้แล้วแกเดินส่งข้าวด้วยเนาะนู่นนะ6 ล้อจอดอยู่หน้านู่นเลย เอา ไปครับก็ ราคาเท่าไหร่นะ7,500แปลงนี้ทั้งหมดเลยอะผมกะคะเนแต่วันนี้น่าจะได้อยู่ในราวๆ14 เกียนเพราะนี้เกียนหนึ่ง14 เกียนอยู่แล้ววันนี้14แล้วเหลือนู้นอะที่ต้องมาเก็บน่าจะประมาณเกียนละกว่า14 15อยู่ในเกณฑ์15 เกียน18 ไร่ ก็สุดยอดแล้ว มันดีมั่งไม่ดีมั่งที่ดีก็ดีใจหายเลยเฮ้ย โอเคครับ ถ้าใครชอบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ กลับบ้านไปกินน้ำลำไย